สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บุ๋มจะพาทุกคนมาดูตำแหน่งของอวัยวะในร่างกายนะคะ เวลาไม่สบายเราจะได้รู้นะ ว่าเป็นตำแหน่งของอะไรนะคะ ด้านบนนี่ก็คือสมองนะคะ ต่อมาก็เป็นตาเป็นฟัน เดี๋ยวเรามาเน้นช่วงล่างนะคะ ทุกคนก็คือคนเรามีปอดสองข้างนะคะ ก็จะมีปอดด้านซ้าย ปอดด้านขวานะคะ ทุกคนส่วนข้างในนะคะก็คือหัวใจนะคะ หัวใจจะอยู่ตรงกลางแล้วก็เยื้องมาทางด้านซ้ายนะคะ ต่อมาก็คือตับนะคะ ทุกคนตับนี่จะอยู่ทางด้านขวานะคะ เวลาเราปวดตับก็คือเราจะปวดด้านขวานะคะ ต่อมาก็คือกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารก็จะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ ต่อมาก็คือลำไส้ใหญ่นะคะ ทุกคนลำไส้ใหญ่ก็จะมีไส้ติ่งด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะเป็นลำไส้เล็กนะคะ ที่อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็อวัยวะเพศก็จะเป็นอวัยวะเพศชายนะคะ เมื่อกี้ก็จะดูง่ายๆ เราจะได้รู้นะคะ เวลาเราไม่สบายตำแหน่งว่าเป็นตำแหน่งของอะไรค่ะ